ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับประจำวันที่สามเดือนมกราคมเลยครับปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้วเลยครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการฉลองปีใหม่ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอฝากทุกคนกันหน่อยเลยครับเป็นของขวัญให้กันหน่อยเลยครับช่วยกันกด subscribe กันหน่อยเลยครับมุ่งสู่ สองหมื่น sub ไปด้วยกันในปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยครับเราเป็นว่าประเด็นแรกของวันนี้ครับเราขอมาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของสาวกของ บี จี ปทุมกันหน่อยครับเมื่อจากการมีรายงานเลยครับว่าจากที่มีประเด็นเลยครับว่าทางฝั่งของธีรศิลป์แดงดากองหน้าของทางด้าน บี จี ปทุมเลยครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปครับอาจจะอดลงสนามครับกับทีมในช่วงเลกที่สองซึ่งทำให้สาวกของเดอะแรบบิทครับต่างเข้าไปคอมเมนต์เลยครับว่าอยากเห็นสองคนนี้ครับให้ทีมเลือกมาแทนที่ของทางด้านเจ้ามุ้ยเลยครับระหว่างพักรักษาตัวในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยซึ่งคนแรกกันก่อนครับทุกคนอาจจะงงกันเลยครับอย่างทางฝั่งของทางด้านพาตริก กุสตาฟส์สันโดยทางฝั่งฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทนั้นครับก็ได้จัดการปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายเข้าไปร่วมทีมเมืองทองแล้วนะครับเตรียมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองแต่ตอนนี้ครับทางฝั่งของพาตริก กุสตาฟส์สันเองครับก็กำลังทำผลงานอันยอดเยี่ยมเลยเลยครับให้กับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะเพิ่งไปเล่นให้กับสโมสรนราคับกับทีมจากศึกเจลีกสามยืมตัวเข้าไปใช้งานครับพร้อมกับทำสถิติลงสนามไป ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไป สอง ประตูแต่ตอนนี้ครับในศึกชิงแชมป์แห่งอาเซียนเลยครับเขาทำไปได้สิบประตูทำให้แฟนบอลครับเรียกร้องขอให้อยู่กับ บี จี ปทุมในช่วงเลกที่สองหรือให้ บี จี ไปดึงกลับมาเลยครับและอีกหนึ่งคนครับก็ทางฝั่งของทางด้านเจ้าฟองปรเมศย์ อาจวิไลเลยครับคนนี้มีข่าวคราวกับ บี จี มาตลอดครับที่เคยถูกเมืองทองกับปักเงินไว้ สามสิบ ล้านบาทเพื่อที่จะขอซื้อมาแล้วครับในช่วงปิดเลกแรกแต่คาดว่าน่าจะมีการหารือในหมู่ของทางด้านผู้บริหารอีกครั้งเลยครับเพราะตอนนี้ครับทางฝั่งของทีมนั้นครับก็คือมีทางฝั่งของอิกซานและอิกฮันฟาดีรวมทั้งทางฝั่งของเมวินโรลิเซนเลยครับที่ยังสอบตกกับทีมอยู่ในช่วงเลกแรกเลยครับข่าวสารต่อไปครับไปตอนที่ทางฝั่งของพญาไก่ชนกันหน่อยครับได้จัดการเซ็นสัญญากับกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเลยครับเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีนั้นครับทีมในศึกบอลไทยลีกครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางฝั่งของสหรัฐ โพธิ์ศรีกองกลางจากขอนแก่นยูไนเต็ดเข้าไปช่วยสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของสหรัฐ โพธิ์ศรีนั้นครับได้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลในระดับเยาวชนและก็ได้เล่นลีกอาชีพกับสโมสรและครับก็คือขอนแก่น เอฟ ซี อยู่กับทีมครับนานถึงเจ็ดปีก่อนจะย้ายเข้าไปเล่นกับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบเก้า และก็คว้าแชมป์ลีกกับทีมครับก่อนที่จะได้เข้าไปเล่นบนเวทีไทยลีกเป็นครั้งแรกเลยครับโดยหลังจากนั้นครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมเลยครับอยู่ในชุดสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกในปี สองพันยี่สิบ และก็มีชื่อครับไปลุยศึกของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ตลอดสัญญาครับที่อยู่กับ บีจี ปทุมครับทางฝั่งของสหรัฐ โพธิ์ศรีครับลงสนามไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทัพเชียงใหม่ เอฟซีครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ลงสนามช่วยทีมไปถึง ยี่สิบสอง เกมเลยเลยครับและสำหรับทางฝั่งของสหรัฐ โพธิ์ศรีนั้นครับในฤดูกาลนี้ครับกลับมาลงเล่นให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงแรกๆครับก่อนจะย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพพญาไก่ชนในช่วงเลกที่สองที่กำลังจะมาถึงนี้เองเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเราขอไปต่อที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกสองกันหน่อยครับเปิดตัวรวดเดียวสี่คนเลยเลยครับทางฝั่งของทางด้านชลบุรีคนแรกครับก็คือทางฝั่งของทางด้านควอน แดกีเลยครับคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของอภิวัฒน์และชยธรและคนสุดท้ายครับอย่างทางฝั่งของเจ้าวันเดอร์หลุยเลยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านคนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของทางด้านวอนแดฮีเลยครับกองหลังชาวเกาหลีใต้เข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วเลยครับโดยทางฝั่งของแข้งวัยสามสิบห้าปีนั้นครับเคยเล่นให้กับหลายสโมสรในประเทศไทยอย่างทางด้านสโมสรปลวกแดง เอฟ ซี บางกอก เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์ พีทีประจวบ เอฟ ซี และนครศรียูไนเต็ดโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านวอนไดฮีนั้นครับถือเป็นนักเตะคนที่เจ็ดเลยครับที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพฉลามชลในการสู้ศึกเมืองไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับส่วนขณะที่คนที่สองและคนที่สามครับอย่างทางฝั่งของทางด้านอภิวัฒน์ ชูไพรครับแนวรุกวัยยี่สิบสี่ปีเลยครับย้ายมาจากสโมสรมอเกษมบัณฑิตทีมในศึกไทยลีกสามโซนภาคกลางเลยครับเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวามีจุดเด่นครับที่การเลี้ยงบอลเลยครับได้ความเร็วสูงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลลีโวคัพรอบเพลย์ออฟที่ชลบุรี เอฟซีไปชนะมอเกษมบัณฑิตเลยครับสามประตูต่อศูนย์ที่สนามของทางเอสตาดิโอเกษมเลยครับเมื่อวันพุธที่สองตุลาคมที่ผ่านมาจนไปเข้าตาทีมงานสโมสรเลยครับส่วนผลงานในช่วงแรกๆที่ผ่านมาครับลงสนามไปทั้งหมดสิบนัดครบทุกนัดยิงไปสามประตูเลยครับส่วนขนาดคนที่สามครับอย่างทางฝั่งของชยธร เทพสุวรรณวรครับเป็นนักเตะเยาวชนของแบงคอกมาตั้งแต่ ยู สิบห้า ปีเลยครับและก็เป็นกัปตันทีมในชุดเยาวชนครับของแข้งเทพแทบทุกชุดไล่ตั้งแต่ ยู สิบห้า ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า และ ที บี ครับอีกทั้งครับยังเคยไปค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวเลยครับทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นโดยสัญญายืมตัวเลยครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ซึ่งเจ้าตัวนั้นครับถูกส่งไปเล่นกับชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกเจลีกสามแต่ทว่าด้วยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เลยครับทำให้ เอฟ ซี โตเกียวนั้นครับตัดสินใจไม่ส่งทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีครับลงแข่งขันในศึกเจลีกสามก่อนจะกลับมาค้าแข่งกับทัพแข้งเทพอีกครั้งนั่นเองนะครับโดยซึ่งหลังจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวเลยครับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นราชนาวีและอยุธยายูไนเต็ดโดยผลงานของชยธรเลยครับในศึกเมืองไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงแรกๆลงเล่นไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดรวมทุกรายการยิงเป็นหนึ่งประตูทำไปหนึ่งแอสซิสต์แหละครับส่วนขนาดคนที่สี่ครับคนสุดท้ายครับบิ๊กเซอร์ไพรส์เลยเลยครับอย่างทางฝั่งของเจ้าวันเดอร์หลุยเลยครับได้เดินทางมาเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวร่วมกับโค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วเลยครับเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สามสิบธันวาคม ซึ่งการย้ายเข้าร่วมทีมชลบุรีนั้นครับในครั้งนี้ครับทางฝั่งของวันเดอร์ หลุยส์ครับจะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดลงเล่นให้กับทีมในช่วงเลกที่สองเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของวันเดอร์ หลุยส์นั้นครับผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชคโชนเลยครับกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดและพีทีประจวบเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพมาได้สองสมัยและก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด แบงคอกยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม รองแชมป์ครับในปี สองพันยี่สิบสอง และก็ยังเป็นรองแชมป์ไทยลีกสองสมัยอีกเลยครับกับแบงคอกในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่ผลงานล่าสุดครับในช่วงแรกๆกับต่อพิฆาตครับลงสนามไปทั้งหมดสิบสองนัดรวมทุกรายการยิงไปหนึ่งประตูเลยครับข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับถือว่าเป็นการปิดท้ายกับข่าวสารที่ต้องบอกว่าภูมิใจเลยทีเดียวเลยครับกับทางฝั่งของแฟนอุทัยธานี เอฟซี ครับอย่างทางฝั่งของทัพช้างป่าหวยค่าแข้งเลยครับได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านอุทัยธานี เอฟซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ประกาศต่อสัญญากับเบนจามินเดวิสออกไปอีกสองปีโดยซึ่งสำหรับเบนจามินเดวิสนั้นครับกองกลางวัยเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเลยครับเขาจะเป็นรากฐานกำลังสำคัญครับให้กับทัพอุทัยธานี เอฟซี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ตามระยะเวลาสัญญาฉบับล่าสุดนั่นเองนะครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทัพช้างป่าหวยค้าแข้งครับหลังจากลงสนามในปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงแรกๆครับไปทั้งหมดสิบสี่นัดยังอีกนัดต่อครั้งหนึ่งนัดเลยครับก็คือพบกับเมืองทองเก็บไปได้สิบเก้าคะแนนเลยครับจากผลงานชนะห้านัดเสมอไปสี่และแพ้ไปห้านัดหลังอันดับที่เก้าของตารางเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ